สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Forexfusion ทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอวิเคราะห์กราฟประจำวัน วันนี้วันที่ 1 เมษาแล้วนะครับ เป็นเดือน ปกติต้องเป็นเดือนของ สงกรานต์ใช่ไหม แต่ว่า 2-3 วันวันนี้นี่ฝนตกชิบหายไววอดเลยครับ นี่มันหน้าร้อนตรงไหนนะครับ <laughs> แต่ก็ดีครับ อากาศดีครับ สดชื่น แล้วก็ ทำให้เราเนี่ยจิตใจ สงบถูกไหมถ้าอากาศยิ่งร้อนก็ยิ่งหัวร้อนถูกไหม ทีนี้มาดูทองคำครับ ในภาพใหญ่เนี่ยใน time frame day เนี่ยนะครับมีโอกาสขึ้นลงเนาะวันนี้เป็น non-farm ด้วยนะครับโอเคก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยมันมีการทำ lower low เกิดขึ้นเนาะ ทำ lower low แล้วนะครับทำ lower low แล้ว แล้วก็ ราคาเนี่ยมันมีการเบรกชุดนี้ด้วยครับชุดใหญ่ นะครับ เนี่ยอันนี้คือชุดใหญ่นะครับ ก็คือมันเบรกละ เบรกของภาพใหญ่แล้วก็ในชุดย่อยก็มีการทำ lower low เกิดขึ้น เพราะเนี่ย ผมก็เลยให้น้ำหนักที่หน้า sell นะครับให้น้ำหนักที่หน้า sell ใน time frame day เนาะเราก็จะมากรอบครับชุดนี้เป็น swing high นะครับ ชุดนี้เป็น swing low นี่คือกรอบครับ นะครับโอเคขออนุญาตปรับไป8ชั่วโมงครับ เพื่ออธิบายเนาะหมายความว่าอะไรครับหมายความว่า กราฟชุดนี้ไม่ว่าจะวิ่งหาเหวไงก็ตามนะครับเราจะมอง sell เท่านั้นนะครับถ้ายังไม่หลุดกรอบนี้นะผมจะมอง sell เท่านั้น โอเคเนาะ โอเคไหมเนี่ย ทีนี้เราก็มาหาโซนครับก็จะมีชุด8ชั่วโมงก็จะมีแท่ง HDC ตรงนี้หรือ order block นั่นแหละเดียวกันนะครับโซน sell นะครับ โซน sell แล้วก็ปรับไป4ชั่วโมงครับ เพื่อให้มันเห็น pattern ได้ง่ายขึ้น4ชั่วโมงเป็นลักษณะประมาณนี้ นะครับโอเคขออนุญาตเอาลูกศรออกนะ ปึ๊บ ใส่ไว้นะครับจะได้รู้ว่าเฮ้ยมันเบรกทำ lower low นะจะได้ตีกรอบแล้วก็โฟกัสหน้า sell นี่ นะ ทีนี้ ถ้าเราอยากจะเล่นเนาะสมมติเรารู้ว่านี่คือโซนสำหรับในการ sell ลงไปถูกไหม ในการ sell เนาะแต่ราคาขึ้นถึงยังเนาะก็จะมีคนถามว่าเฮ้ยในเมื่อว่ารู้ว่าต้อง sell ตรงนี้ ผมสามารถที่จะ buy ขึ้นไปเพื่อ sell ได้ไหม คำตอบก็คือได้นะครับคำตอบคือได้มาดูครับมาไล่ชุดโครงสร้างของ1ชั่วโมงก่อนนะครับ1ชั่วโมงเห็นไหมครับราคาวิ่งไง high low high low high เห็นไหมครับ ถ้าคุณจะ buy นะครับอย่างน้อยๆครับ buy โซนนี้ นะครับก็คือ buy โซนนี้นะครับเพื่อ sell ของ day ลงไปแบบนี้เอง นะครับเพราะเนี่ยในวันนี้แผนของผมที่ส่งให้สมาชิกก็คือจะเป็นแผนนี้ นะครับคือถ้าสมมติว่ามันลงมาเนาะ ผมก็จะ buy ขึ้นไปแล้ว sell นะครับแต่ถ้ามันขึ้นไปเลยผมก็จะโฟกัสหน้า sell อย่างเดียว ครับ แต่ถ้าสมมติว่ามันลงมาแล้วมันลงต่ออย่างเงี้ยครับ อย่าไปแปลกใจ อย่าไปตกใจเพราะอะไรครับ เพราะว่าเราสวน time frame day ไง คือ day มันเป็น down แล้วทีเนี้ยการที่คุณมา buy ชุดเนี้ย เออมันก็อาจจะขึ้นไม่ถึงโซน คือเอาง่ายๆไอ้จุดเนี้ยมันอาจจะติดโซนสำคัญสำคัญแล้วก็ได้เนี่ยเห็นไหมมันอาจจะติดโซนนี้แล้วก็อาจจะฟอร์มเป็น QM เพื่อลงต่อเลยก็ได้ครับ โอเคไหมเพราะอะไร เพราะ day มันเป็น down นี่เอง แต่ใน H1 ยังเป็น up trend อยู่ว่าเนี่ย เรา buy ขึ้นไปคือเรา buy ในชุดที่มันเป็น up trend ของ H1 เพื่อขึ้นไป sell ใน downtrend ของ day โอเคไหมนี่คือการ multi time frame มันก็จะงงอย่างนี้แหละนะครับ <laughs> มันก็จะงงอย่างนี้แหละ แต่ถ้าง่ายๆ ใครที่แบบเป็นพนักงานออฟฟิศมีงานประจำมีธุรกิจส่วนตัวเนี่ยครับ ผมก็จะ mark up แค่นี้แล้วก็รอ sell ข้างบนนะครับ ส่วน sub ย่อยจะวิ่งยังไงไม่สนใจรอ sell อย่างเดียวนะครับรอ sell อย่างเดียว โอเคเนาะทีนี้เราก็มาดูว่าถ้าเราจะ sell เนี่ยมันมี pattern อะไรหรือเปล่านะครับโอเค ผมตีโซนนะ ถัดมาครับลองตี3ได้3ได้ดูซิว่ามี3ได้หรือเปล่านะครับผมเชื่อม swing high 2อันนี้นะครับ ลากขึ้นไปนะครับ เป็น 3 drive นะครับ สอนไปแล้วนะครับ ไปไล่ย้อนดูนะครับ เรื่องของตัว 3 drive ครับถัดมาครับเราจะมี pattern อะไรบ้างที่วิ่งขึ้นต่อนะครับ แล้วก็จบที่โซนได้นะครับก็จะมีไม่กี่อันครับ เช่นอาจจะมองเป็นเรื่องของ AB เท่ากับ CD ขึ้นมาจบนี้ก็ได้นะครับ แต่เป็นครับ C ยังไม่จบเนาะเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่า C จบไหน ถูกไหมตรงไหนอีกอ่ะเรามองเป็นตัวนี้ได้ไหมดูนะชุดนี้นะครับวิ่งลงมาเด้งพักไม่ถึง 88 นะครับ ประมาณ 78 เกือบถึง 88 นะครับ แล้วก็ย่อนะครับ ถ้าพัก 78 นะครับ D จบอะไรครับ 127.2 เป็น pattern อะไรครับ Butterfly เนาะอย่าลืมเช็ค C point ด้วยครับ C point ต้องพักอย่างน้อย 38.2 พัก 38 ไหมพัก 38 ไม่ผิดกฎนะครับเนี่ยครับไม่ผิดกฎนะ โอเค เพราะว่า C ต้องพักอย่างน้อย 38.2 แต่ห้ามหลุด A หลุด A โอเค ก็ใช้ได้ แต่ว่า pattern มันอาจจะแบบทุเรศนิดนึงอะไรเงี้ยนะทุเรศนิดนึงอ่ะทีนี้ก็จะมีคนถามว่าแล้วเราสามารถจับเต็มเลยได้ไหมครับ อย่างเงี้ยได้ครับ ถ้าจับเต็มเนี่ยมันก็จะกลายเป็นอะไรครับ เป็นการเล่เนาะ เนี่ยครับจบ 78.6 เพราะนั้นถ้าคุณเทรดถ้าคุณวาด pattern นี้นะครับ คุณต้องมีออเดอร์ sell ตรงนี้แล้วนะ แต่ทำไมผมถึงยังไม่เอา pattern นี้นะครับคำตอบก็คือว่า ถ้าสมมุติว่าเรามองเป็นการเล่เนาะ แล้วไอ้โซนนี้ล่ะ มันว่างเกินไปนะครับ ถ้าเรา sell ตรงนี้ SL ต้องอยู่นี่นะครับ มันไม่คุ้มส่วนตัวนะ ผมมองว่ามันไม่คุ้ม คือไอ้ตรงนี้ยังว่างค่อนข้างเยอะ มันมีโอกาสที่ราคาจะขึ้นมาเก็บของแถวๆนี้แล้วค่อยทุบ โอเคไหมนะ ผมก็เลย ไม่ค่อยชอบที่จะ เข้าด้วยตัวการเล่นั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นแผนของวันนี้ก็คือผมจะตีโซนล่างไว้ให้นะครับ ชุดล่างเนี่ยอาจจะวิ่งมาในรูปแบบของตัว bat ก็ได้ แล้วขึ้นแบบนี้แล้วค่อยลง โอเคไหมเนี่ยอย่างเงี้ยครับ ลงมาจบ bat เด้งขึ้นอย่างเงี้ยครับ พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บ เราสามารถที่จะมองให้มันเป็น shark pattern ต่อได้นี่แบบนี้นะครับ เห็นไหม มันจะ เห็นไหมครับ การมโนแบบนี้มันก็จะเข้าท่ากว่า ถูกไหมมันคือจบ D point ของ bat ใน time frame ย่อยถูกไหมครับจบ bat แต่มันคือ B point ถูกไหมครับ มันคือ A B C D เฮ้ย ไม่ใช่ ขอไป <laughs> มัวแล้วมันคือ X A B C D ของช้ากันเอง มันคือ D ของภาพเล็กนะครับ แต่มันคืออะไรครับ มันคือ B point ของภาพสีน้ำสีเขียว นะครับช่างมันเถอะ เอาประมาณนี้แหละ <laughs> โอเคไหมนี่คือลักษณะมุมมองนะครับ น่าจะจบในรูปแบบของตัว alternate shark ด้านล่าง น่าจะมี new low เกิดขึ้นนั่นเอง โอเคเนาะว่าเนี่ยแผนประมาณนี้นะครับ ถ้าราคาลงมาหาจังหวะในการ buy แถวๆนี้นะครับ stop loss ก็ตรงนี้ นะครับ ถ้าราคาขึ้นไปนะครับ หมายถึงว่าขึ้นไปเลยเนาะ ถ้ามันขึ้นไปเลยทุกท่านก็จะได้ pattern นี้เกิดขึ้นครับ A B เท่ากับ C D ตัวนี้พักประมาณ 50 นะครับ ก็จบประมาณสัก 200 โดยประมาณนะครับ หรือจะวัดเป็นระยะ 1 ต่อ 1 ก็ได้ ดูนะ อ่ะจบประมาณนี้ แสดงว่าโอกาสที่จะขึ้นก็ขึ้นประมาณนี้ครับ แล้วค่อยลง ถ้าจะ sell นะ ก็มา sell แถวๆนี้ครับ stop loss ก็อยู่นอกโซนนี้ออกไป โอเคเนาะ คือเราไม่รู้ว่ามันจะขึ้นไปเลยหรือว่าจะลงมาจบ bat ก่อน เพราะนั้นแผนก็จะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ส่งให้สมาชิกแล้วนะครับ ก็จะ เป็นลักษณะประมาณนี้เห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นห้องสำหรับนักเรียนนะครับ ที่ลงคอร์สตัว full course นะครับ เนาะเป็น full course นะครับ ก็จะเป็นห้องสำหรับ นะครับ ก็จะมีคลิปเรียนทั้งหมด ของผมนะครับผมทำไปให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ห้องดาวน์โหลดเอกสาร แล้วก็พวกคลิปย้อนหลังต่างๆ ที่เราคุยกันนะก็จะมาอยู่นี้นะครับสำหรับด้านบนเป็นสมาชิกรายเดือน นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น ห้องส่งบทวิเคราะห์นะครับ อย่างเช่นวันนี้ก็ส่งแล้วนะครับ 1 เมษายนเนาะเห็นไหมครับ ผมก็เขียนอธิบายให้ตามที่ผม สอนทุกท่านนั่นแหละนะครับ โอเค ถัดมาเราไปดูที่คริปโต currency บ้างนะครับ ในส่วนของตัว ADA นะครับ ADA ก็ ลงมา ตามแผนนะครับ ชุดนี้วิ่งขึ้นมา จบเป็น Bat Pattern นะครับ เพราะว่าในระดับน่าจะ week มั้ง ระดับ week ราคาทำ lower low นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็เลยโฟกัสหน้า sell นะครับ เพราะชุดนี้ ADA ก็ ลุ้นครับ new low เกิดขึ้น นะครับ ลุ้น new low นั่นเอง ซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้ไหมก็ ไม่รู้ครับ แต่ว่าเราจะประคองกราฟด้วย speed line หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ผมสอนอ่ะ มันอาจจะไม่ new low ก็ได้อ่ะ โอเคไหมเพราะเราก็ต้องประคอง นะครับ เราก็ต้องประคองลงไป นะ ในส่วนของ BTC นะครับ BTC เนี่ย ราคาทำ new high เกิดขึ้นเนาะ ทำ new high เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะรอ buy นะครับ ขออนุญาต รอ buy นะครับ ก็รอโซนนี้นะครับ ประมาณสัก 41,000 นะครับ โดยประมาณนะ ครับ ถามว่า sell ลงมาได้ไหมนะครับจะไม่ sell นะครับ เพราะว่า กราฟเป็น up trend คือโอเค ทุกคนอาจจะมองว่าเอ้ยมันอาจจะเป็น QM ก็ได้นะครับ รอ sell แต่ว่าทำไมไม่คิดจังหวะที่แบบ เอ้ยมันเป็นแบบ แบบนี้บ้างอะ เนี่ยครับ ในชุดที่มันปรับเป็น expanded flat แล้วมัน อย่างเงี้ยครับ คืออย่างเงี้ยมันคือมันถ้าใน Elliott Wave เขาจะเรียกว่าเป็น expanded flat เนาะ มันจะเบรกบนเบรกล่างแล้วก็วิ่งขึ้นต่ออย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการที่QM โดนทำลายนะครับ หรือว่าเป็น QM ที่มันไปต่อนะครับอันนี้คืออธิบายในมุมมองของ Elliott Wave ก็คือเป็น expanded flat ตัวหนึ่งนั่นเอง เนาะคือผมกลัวมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้ก็เลยจะไม่พิจารณา sell รอ buy ดีกว่า นะครับ รอ buy ดีกว่าเนาะหรือไม่ถ้าเราเห็นลักษณะการวิ่งแบบนี้นะครับ เนี่ยคือเอาไหนดีอันนี้ใหญ่สุดอย่างนี้เนาะ เนี่ยแล้วมันทำ lower low อีกหนึ่งรอบเนี่ยอย่างเงี้ยน่า sell ครับ โอเคไหมแต่ถ้าแบบว่าแบบ จะมาแบบอย่างเงี้ยเป็น QM เนาะแล้วแบบ sell ลงไปอย่างงี้ไม่เอา กลัวแบบว่า กลัวมัน เรา sell ตรงนี้เนาะกลัวมันย่อแค่นี้แล้วมันขึ้นต่อ นะครับ นะมันจะรอ buy นะครับ ส่วน Dogecoin ครับDogecoin ราคาก็ใกล้ถึงจุดที่เราจะเข้าเทรดแล้วนะครับเป็น bat pattern เนาะหาจังหวะในการ buy นะครับที่โซนนี้นะครับตัดขาดทุนเมื่อหลุดเส้นสีแดง ในส่วนของ ETH ครับถ้าดูในภาพใหญ่นะ day หรือ week ก็ตามเนี่ยนะครับ ราคาเนี่ยมันมีการเบรกทำ high high แล้วนะครับ ตรงนี้มันทำ low เนาะทีนี้เนี่ยถ้ามาดูใหม่ก็คือมันทำ high high แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงชุดนี้นะครับเป็นการลงเพื่ออะไรครับ การลงเพื่อขึ้นต่อ นะครับการลงเพื่อขึ้นต่อ ทีนี้เมื่อกี้อธิบายว่าไม่น่า sell เนาะอ้าวแล้วอันนี้มึง sell ทำไมอะไรเงี้ยครับ <laughs> โอเคไหมมันก็แล้วแต่ทรงอ่ะไม่รู้เด นะแต่ผมดูทรง BTC แล้วเนี่ยคือมันเหมือนอยากจะไปมากๆนะครับ เพราะแต่ว่า ETH เนี่ย มันยังไงดีล่ะ ทรงมันเหมือนแบบมันจบ pattern ด้วยครับก็เลยคิดว่าน่าจะย่ออย่างน้อยๆย่อสัก ครึ่งนึงอย่างเงี้ยครับแล้วค่อยขึ้น โดยประมาณ นะครับถามว่าถ้าจะรอ buy ได้ไหมถ้าไม่ sell นะถ้าไม่ sell รอ buy ได้ไหมได้ ถ้าจะรอ buy ก็จะมีโซนนี้ครับ รอ buy ขอปรับ H1 นะ ย่อกราฟสวยๆถ้าจะ buy นะครับ buy โซนนี้นะครับมี pattern หรือเปล่า ชุดนี้พักไม่ถึง38นะครับชุดนี้ก็ไม่ถึง แล้วถ้าเป็นสวิงนี้ล่ะ38 78ปึ๊บได้ไหมได้อยู่ ถ้าจะ buy นะครับถ้าจะ buy ก็ buy ที่แถวๆนี้ นะครับด้วยเงื่อนไขของตัว alternate bat นั่นเอง นะครับจบ113 buy ได้ buy ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมุมมองก็เลยว่าเฮ้ยไอชุดนี้น่าจะขึ้นมานี่แล้ว เทลงหรือเปล่า ใครจะไปรู้ ถูกไหมหรืออาจจะ ขึ้นไปเลยก็ได้นะครับขึ้นไปเลยก็ได้ ตัวนี้นะETH นะครับ อาจจะขึ้นไปเลยก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นลักษณะของการที่ เด้งอย่างนี้แล้วก็ลงแล้วค่อยขึ้นก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับให้ไอเดียนะครับทุกท่านก็ใบจัดการกันเอา Litecoin นะครับ Litecoin ใน time frame น่าจะ week แหละมันเป็นดาวนะครับมันเป็นดาวแล้วก็ติดโซนละเพราะเนี่ยแล้วก็เกิดการอะไรครับติดโซนเสียทรง ถูกไหม ราคาทำ low low ถูกไหมเพราะเนี่ยเราจะรอขึ้นมา sell นะครับเป็น QM เนาะ นะครับไหล่ซ้ายหัว ขวาเห็นไหม ประมาณนี้ ส่วนตัวไหนอีกชิบะนะครับชิบะก็ เรามีของแต่ตรงนี้แล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้จุดเติมนะครับถ้ามันเพราะว่ามันยังอยู่ในกรอบที่มันเป็น ขาขึ้นอยู่เพราะฉะนั้นเราจะโฟกัสหน้า buy เท่านั้นนะ จุดนี้ครับน่าจะฟอลงมาในรูปแบบของตัว bad pattern นะครับหาจังหวะในการ buy ตัดขาดทุนเมื่อหลุดเส้นสีแดง ครับในส่วนของ XRP นะครับมาดูในระดับ day เนี่ยเห็นไหมว่าราคามันทำ lower low เกิดขึ้นถูกไหมครับทำ lower low แล้วแสดงว่าอะไรครับ เราต้องรอ sell ถูกไหม รอ sell เนาะแสดงว่า อะไรครับรอครับแสดงว่าเราต้องรอ ครับ ให้เขาฟอร์มนิดนึงแล้วค่อยหาจังหวะในการ sell สำหรับ XRP นะครับทีนี้ถ้าเรามาดูในระดับ week นะครับ ในระดับ week เนี่ยราคามีการ break high เกิดขึ้นแสดงว่า ชุดนี้นะครับอาจจะเป็นลักษณะของการที่ week นี่คือกรอบนี้นะครับอาจจะเป็นลักษณะการย่อ เพื่อขึ้นต่อนะครับ week คือย่อเพื่อขึ้นต่อ นะครับแต่ในระดับ day มันคือ downtrend นั่นเอง เนาะอาจจะเป็น day เป็น down แต่ week เป็นครับเป็น up trend เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าให้มโนก็คือน่าจะลงมาอย่างเงี้ย แล้วขึ้นต่อสำหรับตัว XRP นั่นเอง นะครับแต่ก็ไม่แน่ครับอย่างที่บอกคือ week มันเป็น up ถูกไหมอ่ะตรงเนี้ยเรารู้ว่ามันคือ QM ถูกไหม อะไรเนี่ย ทุกคนรู้ว่านี่คือ QM ซ้ายหัวราคาทำ lower low ขึ้นมา sell ถูกไหมอ่ะทุกคนรู้ว่านี่คือ QM มันก็อาจจะ ขึ้นไปเลยก็ได้ได้ไหม ได้เพราะว่า week เป็น up ถูกไหมอ่ะถามว่าลงได้ไหมได้เพราะว่า day มันเปลี่ยนเทรนละ อาจจะลงมานี่แล้วค่อยขึ้นได้ไหม ก็ได้ นะครับไม่ผิดตรงนี้ก็โซนสวยครับ ในส่วนของ BNB นะครับก็ ชุดนี้ราคา break high แล้วนะครับแล้วก็ฟอลลงมาในรูปแบบของตัว shark นะครับหาจังหวะในการ buy ที่ประมาณ 410 นะครับตัดขาดทุนเมื่อหลุดเส้นสีแดงนะครับ ตัวไหนอีก ผมดูก่อนนะ น่าจะเกือบหมดแล้วครับไปดูสุดท้ายครับไปดูครับกันบ้างนะ ตัวเหรียญครับเนี่ยก็มีแรงซื้อขึ้นมา ช่วงหนึ่งนะครับเมื่อวัน2วันที่แล้วนะครับ เพราะเนี่ยตอนนี้ทำไมครับเดี๋ยวเรารอนะครับย่อนะครับมาที่โซนสีเทาโซนนี้ครับราคาก็มาสัก เดี๋ยวนะ265นะครับ265นี่ก็เริ่มทยอยซื้อได้นะครับสวยอยู่เพราะว่าราคามัน เห็นไหมครับมันทำหายได้นะครับ ถูกไหมตรงนี้เป็น QM ด้วยเห็นไหมครับ ซ้ายหัวราคาทำ high high เห็นไหมเนี่ย ซ้าย ราคาทำ high high เดี๋ยวย่อ buy ครับโอเคเนาะประมาณนี้สำหรับครับ นะ แล้วก็สุดท้ายนะครับฝากห้อง Discord ไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการสมัครนะครับรับบทวิเคราะห์ต่อวัน ก็สมัครเข้ามาได้นะครับคลิกที่คำว่าสมัครเนาะที่ใต้คลิปอะมันจะมีคำว่าสมัครอยู่ นะครับหรือว่าเข้ามาที่ห้อง Discord ก็ได้ครับก็มาอ่านรายละเอียดพวกนี้ นะครับมี50 บาท300 900 1,500 บาท นะครับแต่ถ้าต่อ IB ก็จะลดให้ 30% นะครับ นะจากเมื่อกี้ 1,500 เนาะเหลือ 1,100 อย่างเงี้ยครับจาก900เหลือ600ต่อ IB เนาะ ต่อ IB ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของ full course นะครับเป็นคอร์สเรียนเพิ่งเปิดนะครับเป็น ระบบเทรดที่เกี่ยวกับ Harmonic Pattern แล้วก็มีการนำเรื่องของ Smart Money Concept เข้ามาประกอบด้วยนะครับก็มาอ่านได้ว่าเฮ้ยเนื้อหาผมสอนอะไรบ้างนะครับคอร์สมูลค่าเท่าไหร่ ข้อดีข้อเสียของระบบครับเขียนไว้ให้แล้วคำถามที่พบบ่อยเช่นเทรดกองทุนได้ไหม นะ win rate เท่าไหร่เทรด time frame อะไรอย่างเงี้ย นะครับอันนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอนะครับ ก็น่าจะประมาณรวมๆประมาณสัก10กว่าชั่วโมง นะครับ10กว่าชั่วโมง เนาะแล้วก็สำหรับใครที่สมัครสมาชิกรายเดือนอยู่แล้วนะครับที่เป็น Super FC หรือ FC Plus ก็ตามเนี่ย นะถ้าสะสมยอด sub รายเดือนครบ 10,000 บาทนะครับเดี๋ยวผมจะปรับระดับให้ท่านเป็นนักเรียน Full Course ของเราทันทีนะครับโดยที่ไม่ต้องจ่ายเรือนอีกแล้วนะครับ เพราะว่าการที่ท่านเนี่ย sub เราเนี่ย ถึงยอด 10,000 บาทเนี่ยก็ประมาณ10 เดือนเนาะถ้าเป็น คนที่ sub 900เนาะก็ประมาณ10 เดือน ประมาณ10 เดือนขึ้นไปเนี่ย ผมเชื่อมั่นว่าทุกท่านเนี่ยน่าจะเรียนระบบเทรดของเราเนี่ยได้ทั้งหมดแล้ว ถูกไหมผมก็จะปรับให้เป็นนักเรียนเลยโดยที่คุณไม่ต้อง มาสมัครสมมติว่าคุณ sub FC ครบแบบสมมติ sub เราปีหนึ่งแล้วอะ อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะปรับให้เป็นนักเรียนเลยผมเชื่อมั่นว่าทุกท่านน่าจะเรียนระบบ ของเราแบบ แทบจะ 100% แล้วก็ปรับให้เลยก็จะได้อยู่ด้วยกันยาวๆนะครับก็ถ้าไม่รักกันจริงนี่อยู่ด้วยกันไม่ถึง10 เดือนถูกไหม เพราะเนี่ยถ้าเกิน10 เดือนก็แสดงว่าเฮ้ยไม่ธรรมดา แต่ถ้าใครที่ sub 1,500เหมือนกันนะครับก็ไม่ได้แบบน้อยน้อยไปกว่ากันนะถ้า 1,500ก็ถือว่าโอเคครับ กี่เดือนวะ2 เดือน2 เดือน 3,000 ถูกไหม4 เดือน 6,000 ถูกไหม 6,000 ก็ประมาณ เท่าไหร่ 6-7 เดือนโดยประมาณครับก็ถือว่าพอสมควรนะครับถือว่าเรียนระบบเราได้ เยอะแล้วล่ะนะครับ ประมาณ 6-7 เดือนเนี่ย นะก็จะปรับให้เป็นนักเรียนของเราทันทีนะครับโดยแล้วก็ไม่ต้องจ่ายเรียนอีกต่อไป นะครับประมาณนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ